อ่ายินดีต้อนรับสู่ซีรีส์หัวหน้าฮงนะครับ <laughs> อ่ะวันนี้เราจะไปบอกคุณยายก่อนว่าเราได้น้องแมวมาแล้วนะครับน้องเนจิตรงนี้กินอะไรวะกินเบอร์รี่เหมือนเดิมเนาะส่วนโคจิตรงนี้กินอะไรสิน้องเปลี่ยนปลาที่อยากกินไปเรื่อยๆด้วย มีอะไรอย่างต้องทำมากเลยเดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อน ไก่เราจะเป็นไรไหมอะผมไม่มีอะไรให้น้องกินเลยอะ ปูไว้ก่อน ยายน่าจะมาแล้วปะยังเหรอเออมีคอมเมนต์บอกว่าเราสามารถซื้อเสื่อจากยายแล้วก็จะทำให้เรากินปลาได้ทุกที่นะครับต้องขอขอบคุณมากเพราะว่าวันนี้เราจะไปทำสวนให้เจ้าของที่ดินฉะนั้นน่าจะต้องใช้ energy เยอะมากเอาน้ำหมดอีก เฮ้ย เฮ้ยต้นยูสุเรา อีกแค่วันเดียวโตแล้วเร็วโคตร เฮ้ย ไดกอนเสร็จแล้วด้วยต้องเรียกว่าโตแล้ว โอเคเฮึบเฮึบเฮึบ ฟึบ วันนี้มีเมลอะไรมา กิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้เขาก็ให้กัน เฮึบ เรียบร้อย เราจะปลูกเพิ่มอีกหนึ่งแปลงจัดไป ฮึบอ่ะเรียบร้อยสำหรับงานบ้านไหนดูสิคุณยาย มีไหมเสื่อคืออันไหนอ่ะ นี่เหรอ picnic mat นี่ไงกินอะไรที่ไหนก็ได้ซื้อดีครับ ของดีอันนี้คืออะไรอ่ะก็คือทำให้สามารถทำเกลือกับนิการิได้นิการิคืออะไรวะเราลองกินหน้าบ้านเลยได้ไหมทำไงวะ นี่เหรอ ปลา อาหาร อีท นี่ไงโอ้โหนั่งกินตรงนี้เลยเอ้ยเจ๋งว่ะขอบคุณมากทุกคนช่วงนี้ผมอินอินญี่ปุ่นด้วยนะครับพอดีเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมาตึ้ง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  ตึ้งตึ้งตึ้ง นี่โอ้ยคิดถึงหมู่บ้านนี่จังเลยสะพานก็ยังซ่อมไม่ได้นะครับเราไปทำสวนให้ลุงก่อน แวะไปฟาร์มไม้ไผ่แป๊บนึง แบมบูนะครับเรียบร้อยมันต้องอัปเดตอะไรผู้ใหญ่บ้านไหมวะ แวะไปคุยแป๊บนึง สวัสดียามเช้า วันนี้จะทำอย่างเต็มที่เช่นเคยอ๋อมันก็เป็น dialogue checklist เดิมเนาะไปหาคุณยายดีกว่า ร้านดากาชิยะจะเปิดยังหนอ โอ้เจอลูกแมวแล้วนั่นเหรอเก็บลูกแมวไปแล้วใช่ไหมดีมากเลยมันหลบอยู่ใต้สามล้อใช่ไหมเหมือนโชคชะตาเลยนะอ้าวจบแล้วเหรอ เขาบอกว่าเขาเคยเลี้ยงแมวมาก่อนเหมือนกันเด็กๆที่มาซื้อขนมก็เล่นกับน้องบ่อยๆแต่แล้วเวลาก็ผ่านไปแล้วอืมไม่แน่ฉันอาจจะเปิดร้านอีกครั้งเอ้ยผู้ใหญ่บ้านพูดถึงความช่วยเหลือของเธอไม่แน่อาจจะมีเด็กๆในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นมาก็ได้บางทีฉันอาจจะต้องลองดูอีกครั้งฉะนั้นคุณยายน่าจะเปิดร้านแล้วครับอ่ะ ทำสวนให้เจ้าของที่ดินต่อดีกว่าเมื่อไหร่ผมจะซ่อมสะพานได้วะไหนดูซิถึงไหนแล้วสวนคนนี้แวะเอาก้อนหินก่อนเลยใช้แน่นอน ตื้อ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  นี่น่าจะเหลือแค่ทางเดินใช่ไหมใช่แน่นอน ขุด แงบ ขุด ขุด ขุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวางหินทีเดียว easy เฮ้บ เรียบร้อยที่เหลือก็วางหินครับ ครับ ครับ Energy หมด กินสิครับ อาหารมี งำ วางหินตรงนี้ เฮิบ ขุดอ่าตรงนี้ก็ต้องวางอึ๊บ ตรงนี้อีก เฮิบ อ่า energy หมดนะครับ กินอีก มีปลามาเยอะ ไม่ต้องห่วง วันนี้ส่วนต้องเสร็จ งำ ปึ๊บ ขาดอีกหนึ่งจุด ชิชิโอโดชิ set up ครับ เรียบร้อยโอ้ยดีนะเตรียมเชือกมาพอดี เสร็จแล้วสวนของเจ้าของที่ดินเรียบร้อย โอ้โห สวยงามโคตรอยากได้บ่อใหญ่อย่างนี้ ไหน ไปคุย คุณปู โอ้ดูเหมือนว่าเธอจะทำงานเสร็จแล้วนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับสวนที่สวยๆอย่างนี้ ทีนี้ฉันก็ไม่ต้องอายแล้วเวลามีนักท่องเที่ยวมาเดินผ่าน <laughs> ดีใจที่คุณปู่ชอบนะครับทำงานหนักอย่างไม่ผิดหวังจริงๆอ้าวจบแล้วเหรอคุยกันอีกไหม ยังไงก็ตามเรื่องของภูเขาฉันจะรับผิดชอบในส่วนของเอกสารเอง ฉะนั้นเธอจ่ายมันแค่สัก สามพัน เหรียญก็พอ เออ ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ก็มาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ เออ นี่ไง มีเงินเมื่อไหร่ก็มานะครับ สามพัน เหรียญเราจะขึ้นไปบนภูเขาได้ โอ้ my god ส่วนตรงนี้เสร็จแล้ว อืม helping villager เราเหลือแค่อีกนิดเดียวนะครับ ผมว่าสำหรับวันนี้หลายๆอย่างมันจะติ๊กถูกมากขึ้น ฉะนั้นเดี๋ยวเราแวะไปดูโรงเรียนกันดีกว่า แต่ว่ามันยังมี quest helping villager อีกนะ ไม่รู้ว่ามีใครให้เราช่วยได้อีกบ้าง อ่ะ โรงเรียนครับ โรงเรียนนี้ก็งานใหญ่เช่นกัน โอ้โห <laughs> นี่เป็นโรงเรียนแห่งเดียวในชนบทแห่งนี้ เออกลิ่นไม้นี่มันดีจังเลย กลิ่นไม้หรือกลิ่นขยะ ดูเหมือนถูกทิ้งไว้เลย ฉันจะทำความสะอาดมาให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้เปิดโรงเรียนอีกครั้ง โอ้โห ถึงขั้นที่โรงเรียนถูกทิ้งร้างเลยเหรอ เก็บขยะครับ ตอนนี้ งานง่ายเลยเก็บขยะเนี่ย แต่ตรงอื่นนี่ อ๋อ โรงเรียนเป็นแบบชั้นเดียวด้วยนะครับ เล็กๆ น่ารัก ดีดีดีเฮิบเฮิบ เก็บเก็บเก็บ ทีนี้น่าจะเริ่มปัดกวาดเช็ดถูได้แล้วใช่ไหม เก็บขยะแล้ว นี่ไง ถูได้แล้วครับ เฮิบ ถูกันยับเยิน เฮ้ย ต้องถูอย่างนี้เหรอ เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย เราเดินถูอย่างนี้เลย เช็ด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  เช็ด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  ถูมันถูวัดเลยครับ อันนี้ นอกจากเป็นผู้ใหญ่บ้านเองแล้ว มาเป็นภารโรงด้วย เป็นไง เดินไปฝั่งนู้นครับ ไม่ต้องเติมน้ำหลายรอบ ดีจัง ถูทีเดียวไปเลย เดินไปที่ที่มีเสียงชูแชทชูแชทน่าจะเสร็จแล้วครับสี่จุดตรงนี้เฮ้บ อ่าเรียบร้อย ทีนี้ก็ได้เวลาจัดโต๊ะจัดเก้าอี้แล้วโอเคจัดไปครับขอนั่งกินปลาก่อนเลยเฮ้บ งำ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  โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูไม่มีสักคนเด็กๆก็หาไม่เจอแล้วตอนนี้เด็กอยู่ไหนหมดไม่รู้มีทั้งหมดสี่โต๊ะ นะครับเก้าอี้สี่ตัวถ้วน เราจะ reopen the school ชึบ ห้องเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมหรอ เฮ้ยมีฝั่งนู้นอีกนี่ว่า นี่ไง เลื่อนไปไหนอันนี้ เฮ้ย ฝั่งนี้เหรออ๋อนี่ห้องห้องปกครองห้องเย็นต้องทำอะไรอ่ะห้องน้ำเหรอเสร็จแล้วเหรอผมซ่อมโรงเรียนเสร็จแล้วเหรอไหนดูซิ Reopen the school ขาดอีกสี่จุดอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันต้องมีตรงไหนอีกสิเนี่ยหลังคาพวกนี้มันเป็นรูนี่มันซ่อมได้ไหมอ่ะมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพยากลอีกแถวนี้ไหนอ่ะมันซ่อมอะไรดีกว่าเอ๊มันทำอะไรดีกว่า สี่จุดเลยนะเว้ย Repair อ๋อนี่มีขึ้นตรงนี้ด้วยด้วย Repair the roof แล้วมันทำยังไงอ่ะคือเราต้องเดินมาใกล้ๆอย่างนี้เหรอเราขึ้นไปชั้นสองได้เหรอ เรียกช่างมาเหรอนี่เหรอทางนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ลองไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านดีกว่าถามผู้ใหญ่บ้านน่าจะจบหรือว่านี่วะบันไดเฮ้ยนี่ไงบันไดโอ้ เดินมาเจอบันไดเฉย แม่ต้องเอาบันไดมาเองด้วยครับงานละเอียด วาง ขึ้นครับเฮ้บ มาฮ่า ได้เวลาตอกเอ้าขาดตะปูมันห้าโมงกว่าแล้วนะครับมาพรุ่งนี้แล้วกันมันห้าโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อนจะเสร็จอยู่แล้ว กลับไปเอาตะปูมาก่อนครับตะปูหมดเดินกลับบ้านแล้วก็เดินกลับมานี่อีกแล้วก็ซ่อมโอ้โหดึกแน่นอนตือดือตือพรุ่งนี้ร้านดากายาชิก็น่าจะเปิดแล้วหลายๆอย่างก็จะกลับมาสู่ปกติสะพานก็ใกล้ซ่อมได้แล้วแน่เลยแต่เงินเราล่ะมันมืดแล้วอ่ะจริงๆมันก็ค่อยพรุ่งนี้ก็ได้เนาะเล็บ ดนตรีจบแล้วมันวังเวงอีกละจุดไฟก่อน โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับถ้างั้นก็คงต้องนอน แล้วหมาไปไหนเนี่ยโคจิไปไหนวะ เฮ้ย โคจิไปไหนอะ อ้าว หมาผมหายน้องออกจากบ้านได้แล้วเหรอ เฮ้ย หมาหายจริงๆจริงจังเลยไม่นะ อ่ะตื่นค่อยหาตอนเช้าแล้วกัน นี่ไง เอ้าใช่ไหมเมื่อกี้น้องออกไปวิ่งหน้าบ้านแล้วอะโตแล้วเหรอโอเคเช้าวันถัดมาครับนี่ไงโคจิตัวเบลเลอร์แล้วครับ อ่ากินอาหารก่อนนะเนจิอย่าโดนไม้จิ้มฟันเสียบตายละนี่ไงโคจิตรงนี้ตัวเบลเลอร์แล้วครับโอ้โห เรียกได้ด้วย sliced daikon อ่ะกินไป เย่ อัพอัพเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งซน โอ้ยเรียกได้ด้วยครับเรียกให้น้องตามได้ด้วย <laughs> นี่ครับต้นยูสุเราโตแล้วนี่ก็รอเก็บเกี่ยวได้อ๋อพวกต้นไม้พวกนี้เราปลูกแล้วปลูกเลยใช่ไหมงั้นแปลว่าเดี๋ยวผมจะซื้อพวกเมล็ดพันธุ์พวกนี้ปลูกให้เต็มบ้านไปเลยโอเคไหมเดี๋ยวรอคุณยายมาค่อยมาซื้อปลูกกันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกันครับเฮ้ย เฮ้ยพวกหญ้าพวกนี้ chickweed นี่เหรออันนี้คือทำอะไรได้อะอันนี้ตัดแล้วได้อะไรเอ่ยดูสิ ตืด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  job slice ได้อะไรมาเอามาตากแห้งได้ไหมโทจิมันต้องกินอะไรอะใบไม้แห้งนี่เหรอคืออันนี้ปะลองดูนะครับไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่าลองทำไว้ก่อนสวัสดีครับทุกคนเราต้องซื้อนี่นี่นี่อันนี้อ๋อนี่มันซื้อได้แค่ทีเดียวเลย ปลูกปลูกปลูกทำไมเราไม่ปลูกแต่แรกต้นไม้มันจะได้โตนะครับไม่รู้ไงตรงนี้รดน้ำอันนี้ก็น่าจะออกตามฤดูนะครับ ต้นไม้พวกนี้ไก่เราไม่ได้กินอาหารหลายวันแล้วน้องจะเป็นไรมั้ยนี่เติมน้ำจุดไฟ อาบน้ำโอเคเรียบร้อยอ่ะโคจิไปเดินเล่นกันเดินเล่นกันมานี่เร็วเออน้องจะมาไหมวะไม่รู้มาไหมแต่ว่าเราเรียกให้น้องมาแล้ว น่าจะยังไม่กล้าออกจากบ้านนะไปโรงเรียนดีกว่า ร้านทากายาชิเปิดยังหนอ มีคนมาเที่ยวเรื่อยๆเลยขึ้นหลังคาโรงเรียนปีน เฮ้ย ทุกคนผมลืมลืมเอาตะปูมา <laughs> โฮลีเดินกลับบ้านไปเอาตะปูอีกสภาพกลับบ้านไปเอาตะปูลืมได้ไงวะเฮลวิเลเจอร์เหลืออีกเหลืออีกตั้งห้าคนเหรอไม่รู้ว่าต้องช่วยใครบ้างนะครับเฮ้ยมันกดดูได้ไหมวะเฮลวิเลเจอร์ นี่ไงซับบอนแมนใช่ผมว่าคุณลุงนี้แน่นอนนี่คุณลุงคนนี้จริงด้วยครับไปถามคุณลุงดิมีอะไรช่วยไหมรถนี้หรือเปล่าวะเอ้ยรถนี้จริงด้วยครับ โอ้โหเช็ดได้แล้ว เช็ดรถเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุดจุดจุด เรียบร้อยรถใหม่เอี่ยมเดี๋ยวเขาก็จะด่าเราอีกนะว่าเขาก็จะทำอยู่แล้วมายุ่งทำไมลุง จุดจุดจุดใส่เลยนะครับ นี่ไงก็จะทำอยู่แล้วเธอก็รู้นั่นมันรถที่ฉันขับสมัยยังหนุ่มนะอ๋อก็แปลว่ารถคันนี้มีความหมายกับเขานะครับ off it back คืออะไรอะ I sure he took good care อ๋อมั่นใจว่าเดี๋ยวคุณลุงก็จะกลับมาดูแลหวังว่าสิ่งที่ฉันทำจะทำให้คุณลุงมีความสุขอ่า อย่างน้อยเขาก็มีความสุขแต่เขาซึนกลับบ้านไปเอาตะปูก่อนลืมนี่เหลือไม่กี่อย่างแล้วนะที่ทำได้กลับมาแล้วจู้ โคจิอยู่ไหนวะวิ่งซนมั่วซั่วเลย ตะปู เก็บมาเยอะๆ โอเคผมว่าเรางีบสักตื่น งีบสักตื่นดีกว่า มีเมลตรงนี้นะครับตอนซุง น้องเหมียวโคจิไปไหนแล้ววะ ไปโซนไหนละแหมออกจากบ้านได้แล้วแบบซนไม่หยุดเลย โคจิเอ้ย ไปไหนแล้ววะน่ะอ๋ออยู่นี่โอ้โห อยู่ไม่นิ่งของจริง แล้วเราบอกน้องให้อยู่นิ่งๆน้องจะอยู่นิ่งไหมวะลองดูไหมมันบอกให้น้อง stay ได้ด้วยอ่ะปล่อย stay อยู่นิ่งๆ <laughs> ไม่เห็นนิ่งเลย ไปซ่อมโรงเรียนต่อบ่ายสองแล้วเพิ่งมาโซนโรงเรียนตึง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  แล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะไปหาคุณยายร้านดากายาชิซะหน่อย ขึ้น ตอก สองจุดสามจุด สี่จุดเรียบร้อย แล้วอย่างนี้คือจะมีเด็กมาเรียนเหรอหมายถึงมันมีเด็กเหรอตอนนี้นะเราต้องเก็บบันไดไปที่เดิมด้วยปะบันไดนี้ใช้ทำอะไรได้อีกบ้างมีอาจรู้เหมือนกันฮิรูรูคือเอามาเก็บที่เดิม โอเค รถนี้ใช้ไม่ได้เหรอเอ้า วันนี้ลุงไม่มาวะจะมาเก็บตังค์ซะหน่อย อุ้ยมีเด็กแล้วร้านดากายาชิเปิดแล้วครับดูดิ คนมาซื้อขนมโอ้ คุณยายโอ้สวัสดีปนมขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะเห็นเธอทำงานหนักฉันก็เลยตัดสินใจเปิดร้านอีกครั้งแต่ว่าก็มีสต็อกไม่เยอะแล้วเอออยากได้อะไรก็บอกยายแล้วกันนะโอ้โหดากาชิเนี่ยขนมทั้งนั้นเลยครับดากาชิบอสมันซื้ออะไรก็ได้เหรอซึ่งไม่ได้เขียนว่าอะไรเป็นอะไรขอลองหน่อยแล้วกันครับ ห้าสิบแค่นี้เหรอมันเป็นขนมใช่ไหมเออมีผู้คนหลายคนเริ่มเข้ามาแล้วอ้าวอ่านไม่ทันไหนดูสินี่เหรอ Daikon soak in plum juice easier to spot อ้าวงำงำกินไปแล้วครับ คือมองเห็นปลาง่ายขึ้นงี้ปะ เนี่ยดากาชิเอฟเฟกเห็นปลาง่ายขึ้นเหรอตรงนี้คุยได้ไหมเด็กๆไม่ได้เดี๋ยวนะผู้ใหญ่บ้านเขาจะอยู่ถึงบ่ายโมงอ๋อเรามาเกินเวลานี่หว่าโถเอ้ยกลับบ้านก็ได้เราค่อยมาหาตอนเช้านะครับทีนี้ระหว่างทางมีอะไรให้ทำปะวะเดี๋ยวนะเช็คก่อนเหลือซ่อมสะพาน โจย่านี่คืออะไรไม่รู้นะครับโจย่าโนะคานิอะไรเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรรอคุยกับผู้ใหญ่บ้านอีกทีครับทำไมสะพานถึงซ่อมไม่ได้ด้วยงงตรงนี้ต้องปลดล็อกอะไรก่อนหรือเปล่ากลับบ้านดีกว่ามืดแย้วมืดแย้ว
เปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับ Elastic Shop ร้านเติมเงินเกมมือถือออนไลน์ยอดฮิตที่ราคาถูกและรวดเร็วทันใจ มีเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมาย หากใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่แฟนเพจ Elastic Shop ได้เลย อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Rafehaus ด้วยนะ
ปึ๊บ เช้ากินข้าวลูก งับตรงนี้ยังไม่แห้งอีกเหรอ ที่ตากไว้ตรงนี้ยังไม่แห้งอีกโคจิไอ้หนุ่มเอ้ยเอ้าเฮ้ยตื่นมาอยู่ตรงนี้เลยเว้ยไปไหนกินข้าวก่อนเร็วเอา เรื่องมาอีกเดี๋ยวไปหั่นให้รอพี่แป๊บได้หมดแหละหนูอยากกินอะไรบอกเออเป็นหมาแต่อยากกินมันฝรั่งเอาเอาเลย อ่ะ ปั๊บ ต้องห้ามเกินบ่ายโมงไปหาผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวลืมอีกเข้างานเร็วแล้วก็เลิกเร็วซะด้วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ เดินเล่นไหมไอ้หนุ่มตามมานี่ตามมานี่โอ้ยเก็บแล้วได้ daikon green ด้วยนี่หว่าผมเพิ่งสังเกตเนี่ยได้ daikon กับ daikon green ได้สองอย่างเลยครับแต่ daikon green เอาไว้ทำอะไรวะนอกจากเอามาหั่นแล้วก็ตากเออไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ยได้เงินตั้งสี่สิบเหรียญขอบคุณมากครับผมโอเคไปหาหัวหน้าหมู่บ้านด่วนโกจิไปไหมลูกมาเปล่า เฮ้ยโกจิมาแล้ว เร็วเร็วเดินเล่นน้องจะตามไหมอะถ้าผมวาร์ปเข้ามาในนี้เฮ้ยตามมาแล้วนี่ไงสุดยอด <laughs> พาไปหาผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านสวัสดีทำวันนี้ดีที่สุดละเหมือนเดิมนะครับแต่หรอกตรงนี้ก็เช็คเงินอุ้ยหนึ่งพันเลยเหรอ reopen school ตรงนี้อีกห้าร้อย reopen นากายาชิอีกสามร้อยเราไปซื้อภูเขาได้แล้ววะทุกคนเอาละทีนี้สะพาน The Broken Bridge is private property private property แล้วมันต้องไปบอกใครสักคนแน่เลยวะเดี๋ยวผมลองไปหาคุยเรื่อยๆโอ้คนเพียบแต่ก่อนอื่นเลยไปซื้อภูเขาก่อนเลยครับเงินพอแล้วยังไงล่ะเฮ้บ นี่ไงล่ะสามพันเหรียญจัดไปฉันจะจัดการเรื่องโลจิสติกให้ทีหลังนะไปก่อนเลยไปใช้ภูเขาตามที่เธอต้องการใช้ภูเขาไปเที่ยวนั่นแหละเนาะแต่ว่ามันอันตรายหน่อยตอนกลางคืนฉะนั้นก็อย่าลืมพกไฟไปด้วยแล้วก็นี่คือปฏิทินที่แจกจ่ายในหมู่บ้านทำสำเนามาให้แล้วทีนี้เธอก็จะสามารถเห็นเทศกาลของญี่ปุ่นตามฤดูได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเธอเข้ามาอยู่ในชนบทแล้วก็ลองดูว่าเธอสามารถทำทุกอย่างในหนึ่งปีนี้ได้หรือเปล่าเย้ขอบคุณมากครับได้ปฏิทินเพิ่งได้ปฏิทินเหรอโอ้โหเพิ่งได้ปฏิทินครับคือตอนนี้มันเป็นสิบเอ็ดอันนี้เหรอแปลว่าตอนนี้เราอยู่ปลายฤดูใบไม้ร่วงแล้วครับต่อไปก็จะเป็นหนาวแต่มันก็จะหมดปีแล้ว <laughs> มันจะหมดปีแล้วผมยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยแต่ว่ามันมีปฏิทินแบบเยอะมาก Big Clean โทชิโคกิโซบะเฮ้ยมีเทศกาลโซบะด้วยเหรอโอ้เพียบบอกเลยว่าเพียบประเด็นคือโคจิไปไหนแล้ววะอ้าวซวยละเอาหมามาปล่อยไว้อ๋ออยู่นี่โอ้โคจิไปไหนไม่นุ่ม อุ้ยอืมนี่เป็นสวนที่สวยจริงๆเลยฉันชอบมันมากๆเลยขอบคุณมากเลยนะให้ของขวัญปู่ได้ด้วยโอ้โห อ่ะไปโคจิกลับบ้านดีกว่าไปดูภูเขาดีกว่าก่อนปิด part สำหรับวันนี้โคจิกูไปไหนแล้ววะติดใจสวนบ้านคุณลุงเหรออุ้มซะดีกว่าผมว่าน่าจะเร็วกว่า เฮ้ยหญ้าตรงนี้แห้งแล้วทำอะไรได้บ้าง แต่มันก็ตากได้อีกนะเอออ่ะตากไว้ บนเขาอาจจะมีอะไรให้เก็บมาซ่อมสะพานก็ได้เนาะ ว้าว เปลี่ยนเพลงด้วยเขาบอกว่าเขาบอกว่าการเดินขึ้นภูเขาจะใช้พลังงานปะใช้ energy อย่างงี้ปะนี่ไง if I run out energy I will back out so I need to be careful อ่ะระวัง energy หมดนะครับต้องเอาอาหารขึ้นมาเอามาแล้วครับบอกเลยว่าพร้อมมีไรฟาร์มเพียบเลย survey ก่อนเลยครับตรงนี้ไปไม่ได้หรอ ตอนนี้ไปไม่ได้ติด ฝั่งขวาไปไหนได้ไหม ฝั่งขวามีซุงตรงนี้นี่อะไรอะ ตือตือนี่อะไรวะดินตรงนี้มันสีแปลกๆนะเหมือนจุดอะไรเลยอ่ะแค่นั้นเหรอ ไม่ขุดไม่อะไรดูหน่อยเหรอนี่ไงตรงนี้มีกล่องครับ โอ้ Secret Treasure เฮ้ยรู้สึกว่าเจออะไรเจ๋งๆด้วยแหละเจออะไรไม่รู้แต่เราจะไปบนฝั่งนู้นยังไงวะน่าจะมีอะไรให้ทำอีกกว้างเลยครับตรงนี้นี่คือเดินลงละข้างบนครับสำรวจข้างบนผมว่าเราต้องนั่งกินปลาแล้วแหละตืดตึมตืดตึม โอ้ยภูเขามันสูงมากเลยเนี่ยโอ้ my god ทางนี้ไปไม่ได้เหรอ มีขวากับซ้ายอีกผมว่าต้องกินแล้ว ครับ งำงำงำสเว โอ้ยดอกไม้เต็มเลยครับ มีกล่องด้วยเอ้ยข้างบนมีอะไรด้วยไม่รู้ ตรงนี้ทำอะไรได้อ่ะ อุ้ยวางบันไดได้เหรอโอ้วัตถุดิบเพียบจัดไป ตื้อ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  เฮ้บ เอาดิ วัตถุดิบเพียบ พอไหมไม่รู้ แต่ฉันจะทำขาดเชือก โอ้โห เชือกหมดเศร้าใจ เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่คุณยายนะครับ เออ ค่อยว่ากันใน part หน้า part นี้ขอเดินสำรวจก่อน อ๋อ ก็ไปไม่ได้แล้ว งั้นแปลว่าเราต้อง ต้องขึ้นไปบนนั้นอย่างเดียวเลยใช่ไหม ไปซื้อเชือกไว้เยอะๆเนาะ ไม่ได้ขึ้นไปดูบนยอดเขา ไม่คิดว่าภูเขาจะเยอะขนาดนี้นะครับ บนนี้ก็ขึ้นไม่ได้ ไปไม่ได้เลย ต้องลงอย่างเดียวเลยครับ ภูเขาหลังบ้านเรามันขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะโอเค ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ นอกจากพักผ่อน แล้วก็รอคุณยายมาแล้วก็ซื้อเชือก ประเด็นคือโทจิจะเป็นอะไรไหมอะผมไม่มีอาหารให้น้องเลยอะ wheat กับ soybean หาจากไหนวะ เฮ้ย ตรงนี้เผามันกินได้ด้วยอะเออ ก็สำหรับ part นี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว part ต่อไปมาดูกันว่าบนภูเขามีอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็สะพานก็ยังซ่อมไม่ได้ ประมาณนี้โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์หัวหน้าฮงด้วยนะครับ <laughs> ได้ชื่อซีรีส์หัวหน้าฮงมาเฉยเลย ไว้เจอกันครับทุกคน อันยอง นอน อ๋อแล้วปิด part ที่หิมะตกพอดีนะครับ big big clean อ่ะเจอกัน part หน้าแล้วกันทุกคน